มาคือ
กระจกค่ะ
กระจกมันตรงกับเรายังไงคะ
หนูเป็นคนชอบส่องกระจกและชอบความสวยความงามค่ะ แล้วก็หนูก็มีคติประจำใจว่าแบบการกระทำทุกอย่างเป็นเหมือนกระจกเงา เพราะสิ่งนั้นจะสะท้อนให้เห็นสิ่งที่เรากระทำลงไปค่ะ
อุ้ยคมคมจังเลย เตรียมมาก่อนหรือเปล่าเนี่ย
เออหนู
คืออะไรคะ
อ๋อเพราะว่าหน้าเหมือนหนูค่ะหนูสวยเหมือนมันค่ะเออก็คือก็คือ
อ่ะ มันตรงกับเรายังไง
ก็คือหนูเป็นคนที่ตอนเด็กๆหนูเป็นคนที่ชอบออมค่ะ แต่ตอนนี้ก็คือรายจ่ายมันก็คือหายไปหมดเลยค่ะหนูก็เลยอยากให้มันกวักเข้ามาหาหนูบ้าง
อ่า
จะหยิบแอปเปิลออกมา
หยิบอะไร
เอาไม่เจเจกันอันนี้ค่ะ
ไห
ดอกไม้
อ่า มันตรงกับเรายังไง
เพราะว่ามันแบบมีสีสันที่แบบสดใสแล้วก็
ขโมยคำตอบ
รู้สึกว่าแบบถึงมันจะไม่มีประโยชน์อะไร แต่ว่าแบบเวลาเรามองไปแล้วมันก็ดูแบบ เออ ดูแล้วอารมณ์ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
เหมือนหนูเลย
เหมือนหนูเลย ใช
มันห่ นูที่ไม่ใช่หนูนี้นะ
อย่างไร
เพราะว่าคือแฟน
ใจเย็นเหมือนพัดลมเด็ดอยู่ตรงนี้แหละ อ่ะ
หนูชอบกินละ
อ่ะ เราเลือกแก้วมาแก้วนี้ตรงกับบุคลิกเราอย่างไร
เขาชอบดื่ม
หนูเป็นคนชอบดื่ม
อ่า ดื่ม
ดื่มน้
ดื่มน้ำอ่าโคคาโคล่า อ่า
ำโค้ก
ชอบดื่ม มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ มีเพื่อนๆอยากเติมเต็มอะไรไหมคะ
แอล
อ่า
แอล
อ๋อ เติมน้ำแข็งเพราะชอบทานน้ำเย็น
เติมน้ำแข็ง
อ่า โอเค ขอบคุณค่ะ สิ่งนี้คือ
คือมันโดดเด่นค่ะตั้งแต่ครูพูดหนูก็เห็นอันนี้
อ่าอันแรกเลย
แรกเลยใช่
มันตรงกับบุคลิกเรายังไงคะ
มันคือแบบแบบใส่ลมใช่ไหมเวลาลมมามันก็จะพัดหนูเป็นคนสบายสบายใช่ร่าเริง
คนชอบสะบัดผมใครอ่ะ
ใช่ ใช่ก็เลยแบบ เออเป็นลมที่แบบสบาย
อ่า สิ่งที่เราเลือกมาคือ
กระถางต้นไม้
กระถางต้นไม้มันตรงกับเราอย่างไรคะ
หนูชอบสีเขียวค่ะ แล้วก็เวลามองมันสบายตาค่ะ แล้วก็ก็เป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วสบายสบายใจค่ะ
แอบบอกใครหรือเปล่า แอบบอกใครหรือเปล่า วิดีโอนี้สาธารณะนะไอ
ต่อใจ
อธิบายซิว่าตรงกับเรายังไง
อ่าหนูนะคะภายนอกเป็นคนที่แบบรู้สึกว่าแต่ละคนจะคิดว่าเป็นคนที่มีสาระ แล้วก็
อย่าบอกคำต่อไปนะ
แต่จริงๆเราเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือ แต่ภายในจิตใจเราอะเราก็เป็นคนหนึ่งที่แบบว่าเป็นคนที่ร่าเริง มีความโกแล้วก็โปะปะแล้วก็
โบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้า
บางครั้งแบบว่าเป็นคนที่ใส่ซื่อมากไม่รู้อะไรที่คนอื่นรู้แบบนี้ค่ะ
อ
แต่เรื่องไหนอ่ะ
ืม เลยเลือกสิ่งนี้มามันตรงกับเราอย่างไร
หนูเป็นคนที่ชอบดูซีรีส์ค่ะ
ชอบผู้ชาย
ผู้สามารถยกคนละสามารถแล้วก็เปิดได้เหรอ
เออก็เลยบ่งบอกความเป็นบุคลิกภาพคือเราชอบซีรีส์นี้ออกแบบปกสมุดก็เป็นด้านนี้เลย แล้วก็ตรงกับบุคลิกภาพด้วยอ่าดีต่อใจนะคะ
ว่าแบบมันเป็นสมุดใช่ไหมคะที่แบบว่าว่างเปล่ามีอะไรแต่ว่าสามารถแต่งเติมเขียนเข้าไปได้
เอ้ย
story เรื่องราวในชีวิตอะไรเงี้ย
อ่า story เรื่องราวเหมือนสมุดที่มันว่างเปล่าก็เติมเต็มได้ โอเคค่ะลำโพง
เพราะว่าหนูเป็นคนที่ชอบฟังเพลงแล้วก็ร้องเพลง
ร้องให้ฟัง
ร้องให้ฟัง
A B C
มักไม่มักลำโพงแต่ก็ขี้อายนะอีมันตรงกับบุคลิกภาพเรายังไงคะ
ชอบหวีผม
เพราะคือเราไว้หน้ามาเป็นเอกลักษณ์ของเรา
ช่วยให้แบบ
ทำตัด
เสริมบุคลิกภาพมั่นใจ
ให้
น่ารักอ่าแก้ปัญหาได้แบบทำให้ไม่เกิดความยุ่งเหยิงเหมือนในชีวิตด้วยเหมือนกัน แล้วก็ทรงผมเราด้วยเหมือนกันก็เลยเลือกหวี
แล้วนะ
มันมันเหมือนเรายังไงอะ
หนูเลือกเพราะว่ามันมันเด่นนะ
มันสะดุดตาอ่ะแล้วเรามันสะดุดตาคิดว่ามันตรงกับบุคลิกภาพเรายังไง ชอบหรือเปล่าชอบสีชมพูไหมไม่ชอบ
ชอบโซนที่หอยค่ะ
อือ
เป็นคนห่วงใยค่ะ
เออหรือหรือว่าเราเป็นคนที่แบบเอาตัวรอดมีไหมเอาไว้ก่อนมีไหม
ได้ไม่ได้
อ่ะได้ใช่ไหมอ่าสิ่งที่ตรงคือสามารถเอาตัวรอดได้